วันนี้พามากินตำถาดกลางทุ่งนาพัทยาจะมีกากหมูแคบหมูแบบนี้เลย
อย่าอย่าเพิ่ง หนังไก่
รสแซ่บ ดี
โอ้โหสั่งอาหารมาเพียบเลย
เอาบุ้ม
แกงเห็ด3อย่างใส่มดแดงเป็นแบบบรรยากาศทุ่งนาเนาะ เป็นแบบว่าทุ่งนาข้าวนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบว่าเถียงนาน้อยมาค่ะทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนนะคะ มากินอาหารอีสานแบบสไตล์ทุ่งนา
ใช่บรรยากาศแบบทุ่งนา
<laughs> นี่เอาท่านี้
ใช่บอกเลยลุงหารู้เยอะมาก
นี่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนาข้าวเลยทุกคนแบบนาข้าวเลยดู กำลังแบบเขียวขจีเลยค่ะ นี่เขาจะเป็นแบบว่าเถียงนาเป็นซุ้มๆเถียงนาแบบนี้เลยทุกคน เป็นแบบว่าทุ่งนาข้าวนะคะ นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบว่าเถียงนาน้อยแท้ๆเลย เห็นอะไรก็คิดฮอดบ้าน <laughs> อาซูมา
ทำไมไม่เอาแบบจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนู้นเลย
โอ้ตรงนี้ก็แบบมีเถียงนาทุกคนพื้นที่เยอะมาก เนี่ย
และไอ้
ได้ไหม
เราจับอยู่เรา
นี่มุมนี้ก็จะเป็นโซนเด็กเล่นนะทุกคนสามารถให้ลูกหลานนะคะมาแบบว่าเล่นจักรยานตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีแบบชิงช้า <laughs>
ก็ไปไม่ได้อะ ไม่เอานะ ไม่เอา
เมื่อยแล้วบอ นี่ นี่ด้านในก็จะมีเป็ดนะทุกคนนี่ดู โอ้โห นี่มันมาโยก
มายุคของเด็ก
นี่ที่นั่งเขาเยอะมากเลยทุกคนมีพัดลมแบบทุกจุดเลยนะคะนี่ Cheers
โอ้โหอันนี้อะไรครับผม
น้องนางเล่นน้ำค่ะ
น้องน้ำเล่นน้ำ
ปลาช่อนดู โอ้ปลาคอแบบใหญ่
อันนี้คืออะไรครับเหมือนแกงหน่อไม้เลยแต่ไม่แกงอ๋อ
แกงเห็ดสามอย่างค่ะ
แกงเห็ดสามอย่าง
แกงเห็ดสามอย่าง
อุ้ยได้เป็นหม้อไฟแบบนี้เลย
แกงน้ำอีกเนี่ย
นี่ค่ะแกงเห็ดสามอย่างไข่มดแดง
อั
ว้
ค่ะ
นนี้ใส่ไข่มดแดง
าว
ค่ะ
โอ้โหตำอะไรถาดมาเริ่มเลยเนี่ย
นี่ตำป่าแบบเป็นถาดเลย
อันนี้ของเด็กๆนะ
ใช่ใครมีเด็กก็
โอ้โหสั่งอาหารมาเพียบเลย
นี่กับเด็ก นี่หลานบอกว่าอยากกินแกง
แกงอะไรเนี่ย
เห็ดแกงเห็ด
แกงเห็ดเนอะ
มีไข่มดแดงด้วยนะ เป็นตาแสบแท้พี่โหน่เปิด
โอ้แต่
คือเป็นตาแสบแท้
ตายแล้ว สีดำเหรอ
มาเด้อค่ะวันนี้พามากินตำถาดกลางทุ่งนาพัทยาแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ชื่อร้านมานีมีนานะ
มานีมีนาแอนด์อิตาลีนะคะตำถาดก็จะมีกากหมูแคบหมูแบบนี้เลย
อย่าเพิ่ง โอ้โห โอเค
ตำถาด
ก็คนมันชอบกินหนังไก่
รสแซ่บ ตำถาดยักษ์ๆแบบนี้เลยทุกคน
<laughs> ขาดใหญ่มาก
อุ้ย อันนี้คือหมูยออุบลด้วยนี่
ใช่
ดูออกเลยเขาเป็นคนอุบล อันนี้เป็นปลาช่อนนะคะทุกคนอารมณ์เหมือนแบบลาบเนาะลาบ
ใช่ ใช่
ข้าวน้ำลาบเนี่ยมาลาบ
คล้ายๆประมาณว่ามันลาบปลาช่อนอ่ะ อืม
อร่อยเหมือนลาบเลย นี่มีนี่ด้วยยำแซลมอนน้ำปลาร้าค่ะทุกคนดู
โอ้ยแซลมอนเขาเยอะมากเลยนะ
ส้มๆเลยค่ะ
เองลองกินแซลมอนให้เราดูหน่อยดิ
ดูดิ สีแซลมอนเขาโอ้โห
มันดิบ
ไปค่ะ
เอาเลยเหรอโอ้โห
กินแซลมอนให้ดูหน่อยดิ
อ๋อ
กินไหมล่ะ
นี่เป็นยำไหลบัวกุ้งทูโทน
โอ้โห แบบนี้เลยเหรอ
ใช่
อืม
อยากขึ้นนั่งเหรอ
ครับผม
แกงเห็ดสามอย่างใส่หมดไข่มดแดงโอ้โห
ไข่มดแดงแบบเยอะมาก
ป๊าด
ซิมซิมดูก่อน อืม
เยี่ยม จะได้แซ่บเนาะ
อืม
นัวไหมปลาร้าเขาแบบ
อร่อย
ถ้าใครไม่กินปลาร้าสามารถสั่งได้นะทุกคน
ไข่มดแดงอร่อย นี่นะใครอยากมากินมากินได้นะฮะชื่อร้านมานีมีนานะฮะเป็นคาเฟ่อยู่เป็นแบบสไตล์ทุ่งนานะแบบนี้นี่บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งพิกัดใต้คลิปไว้ให้นะครับ เด็กๆบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่เราจะเผ็ดคนเดียวไม่ได้นะคะ โอ้ยดูทุกคนดูปลาช่อนมีไข่ไข่เบอเริ่มเลย
อืม โอ้โห
โอ้ ไม่ได้กินนานแล้วแสบแห้ง พี่หอดบานเลย โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่าถ่ายรูปนะทุกคน ปั่นไปไหน